จิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่
若世界停止战斗，是否还有强权阴谋？黑暗又化为乌有。若没有力量唤醒一切不公正的自由，怎解开迷途的困兽？到云山风雨恩仇，追寻正道风雨同舟，将会绝世的室友。踏遍神州，棋逢对手，唯有提升是不变的追求。正义之光，为天下苍生带来希望。爱的力量，坚守人间正道飞扬。正义之光，平静天下混沌洪荒。爱的力量，维护千年正道的光，势不可挡。
จิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ เยาวชนควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองในการรับชม เนื้อหาในเรื่องสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดอย่าลอกเลียนแบบในชีวิตจริง ตอนที่ 3 เรื่องวุ่นๆในหอกิจการสำนัก หอกิจการสำนัก
ผลีผลามจนไม่มีที่อยู่ซะแล้ว ไปดูที่หอกิจการสำนักก่อน หาที่พักให้ได้ก่อน โห พลังวิญญาณเข้มข้นมาก
เฮ้พวกบ้านนอก มีแต่กลิ่นจนๆ ไม่เคยมาหอกิจการสำนักก็อย่ามาขายหน้าเลย
<laughs> น่ารำคาญจัง
ขอถามหน่อย วันนี้หอกิจการสำนักเปิดไหม
ที่นี่คือหอกิจการสำนัก ไม่ใช่ถังขยะ อย่ามากวนข้าใส่หัวไปเลย
แค่ศิษย์ชั้นต่ำไม่เจียมตัวเลยจริงๆ
ข้ามาซื้อหอ เจ้าดูถูกข้าหมายความว่าอย่างไรกันน่ะฮะ
เหตุผลเหรอ อยู่ที่นี่มีหินวิญญาณเยอะ นั่นแหละคือเหตุผล เจ้ารู้ไหมว่า หอที่ถูกที่สุดค่าเช่าเท่าไหร่ ปีหนึ่งอย่างน้อยก็2,000หินวิญญาณ นั่นมันค่าเรียนเจ้าตั้ง20 ปี
ถ้ารู้แล้วก็รีบใส่หัวไปซะ อย่ามามัวยืนวุ่นวายให้เสียเวลาพวกเราเลย
ถ้าข้าเช่าได้ เจ้าจะว่าอย่างไงล่ะ
ตลกชะมัด นักเรียนจนๆคนหนึ่งกล้าพูดจาส่งเดชขนาดนี้ <laughs> ถ้าเจ้าเช่าได้ข้าจะยอมเป็นวัวเป็นม้าให้เจ้าจนฟ้าดินสลายเลยแต่ถ้าหากเจ้าจ่ายไม่ไหวแล้วก็ต้องคุกเข่าต่อหน้าข้าทำลายตันเถียนตัวเองกล้าพนันไหมล่ะ
<laughs> ทำลายตันเถียนตัวเองนานนี่โหดเกินไปหรือเปล่าแต่ข้าชอบนะพวกปากดีเช่นนี้ต้องสั่งสอนให้รู้ซะบ้าง
<laughs> เด็กนี่ไม่มีเงินยังกล้ามาหอกิจการสำนักหาเรื่องเจ็บตัวอีก นี่มันรนหาที่ตายชัดๆเลย แต่ว่าฆ่าไก่ให้ลิงดูก็ดี จะได้สั่งสอนพวกจนๆนั่น ว่าที่นี่ไม่ใช่กองขยะ
ฮะข้ากล้ารับประกันว่าเด็กเนี่ยไม่กล้ารับประกันเด็ดขาดถ้ามันกล้าพนันน่ะข้าจะกินโต๊ะให้ดูเลย
เจ้าอยากพนันข้าก็จะพนันกับเจ้า
ฮะคงไม่มีใครจำได้ว่าข้าจะกินโต๊ะหรอกนะ
ข้าจะบอกให้ตอนนี้หอกิจการสำนักมีเพียงหอขนาดกลางให้เช่า5 ปี มูลค่า20,000หินวิญญาณพอดี นี่คือเครื่องรูดบัตรหินวิญญาณแค่เจ้าวางบัตรวิญญาณลงไปหินวิญญาณเข้าบัญชีแผ่นหินทำงานหอใจกลางเมืองนั่นก็จะเป็นของเจ้าแต่ถ้าไม่ทำ
เจ้าพล่ามเยอะจริง
ฮะนั่นมันบัตรวิญญาณนั่นหรือจะเป็นบัตรวิญญาณชั้นฟ้าในตำนานของหอรวบสมบัติ
ฮะ เป็นไปไม่ได้นี่เป็นไปไม่ได้เจ้าก็แค่ศิษย์จนๆเสื้อผ้ารวมกันทั้งตัวยังไม่ถึงหนึ่งหินวิญญาณเลย จะมามีหินวิญญาณเยอะขนาดนี้ได้ยังไง หรือว่าทั้งชีวิตนี้ของข้าต้องเป็นวัวเป็นม้าให้เขาจริงๆไม่สิเด็กคนนี้หยิบหินวิญญาณ20,000ออกมาได้ง่ายๆต้องเป็นคุณชายตระกูลใหญ่แน่ๆถ้าเป็นคนของเขาก็ต้องได้กินดีอยู่ดีนะสิไม่ทราบว่าคุณชายมีนามว่าอะไรข้าน้อยแพ้พนันแล้วนับตั้งแต่วันนี้ไปข้าน้อยเป็นคนของท่านแล้วคุณชายโปรดเมตตาข้าน้อยด้วย
เปลี่ยนหน้าเร็วขนาดนี้นับถือจริงๆอะ
คุณชายเขาผิดไปแล้วเขายอมรับผิดแล้วไม่ได้เหรอขอร้องท่านรับข้าไว้ด้วยเถิด
พลังวิญญาณแข็งแกร่งยิ่งนัก
ใส่หัวไปยิ่งไกลยิ่งดี
ที่แท้ก็มีฝีมือขนาดนี้แต่กลับแต่งตัวเรียบๆคนรวยนี่มีรสนิยมแปลกจริงๆ
ช้าก่อน เจ้าตีคนของข้าแล้วคิดจะไปง่ายๆเหรอ
นี่มันหลินเลยลูกเจ้าของหอกิจการสำนักไม่ใช่เหรอได้ยินว่าเขามีสัมพันธ์คลุมเครือกับสาวใช้ทุกคนในหอกิจการสำนักอะตอนนี้เด็กหนุ่มคนนั้นตีสาวใช้ต่อหน้าธารกำนันเท่ากับว่าเหยียบหน้าหลินเลยนะสิ
ชึ
เฮ้ยถึงเจ้าหมอเนี่ยจะไม่เอาทานนะแต่พลังยุทธถึงขั้นฝึกกายระดับ6แถมยังโหดเหี้ยมเด็กหนุ่มคนนี้จบเห่แล้วล่ะ
หืม
คนของเจ้าข้าสั่งสอนให้แล้วถ้าเจ้าดูแลตัวเองไม่ได้เรื่องข้าก็ไม่เกี่ยงที่จะสั่งสอนเจ้าไปด้วย
โห หาเรื่องเจ็บตัว
ฮะ
ฝึกกายระดับ7บ้าจริง ใครก็ได้จับไอ้สารเลวที่ขโมยกุญแจหอกิจการแล้วยังก่อเรื่องคนนี้มาให้ข้าทำลายพลังยุทธแล้วโยนออกไปให้หมากิน
ขอรับนายน้อย
ขอรับนายน้อย
นายน้อยจะให้เหลือครบ32ไหม แล้วแต่ ไปตายซะเถอะ
คนพวกนี้อยู่ขั้นฝึกกายระดับ7ขึ้นไปและอาวุธก็คมกริบถ้าโดนประชิดตัวแล้วก็เกรงว่าจะสู้ไม่ไหวแน่ เข้ามาเลยพนันด้วยศักดิ์ศรีที่ข้าโสดมา18ปีมาดูกันว่าพวกเจ้ามือไวหรือข้ามือไวกว่า
ที่นี่คือหอกิจการสำนักเจ้าไม่กลัวตายหรือไง
ปล่อยคุณชายลินเลยจะไว้ชีวิตเจ้า ถ้าเจ้ากล้าแตะต้องเขาแม้แต่ปลายผมแล้วก็เท่าแก่จะประหารเจ้าเก้าชั่วโคตรแน่
เจ้ากล้าทำเช่นนี้กับข้าข้าสาบานว่าเจ้าไม่ได้เดินออกไปจากที่นี่นะ ตอนนี้เจ้าคุกเข่าโขกหัวหมื่นครั้ง ข้าจะพิจารณาปล่อยเจ้าไป
เจ้าลองพูดอีกทีสิข้าไม่ได้ยินเลย
ท่านพ่อช่วยข้าด้วย
หลบไปให้หมดเท่าแก่มาแล้ว
เท่าแก่หลินเจ้าคนนี้นิสัยสมชื่ออารมณ์ร้อนสุดๆเคยต่อยศิษย์ตระกูลเล็กตายคาหอกิจการสำนักเลย
ดูท่าเด็กที่ก่อเรื่องคนนั้นตายแน่คราวนี้หลินเจ้าไม่มีทางปล่อยเขาแน่
ฮะ ท่านพ่อ เท่าแก่คนคนนี้ก่อเรื่องที่นี่ยังจับตัวคุณชายหลินเลยเป็นประกันทำให้พวกเราเข้าใกล้ไม่ได้
กลิ่นอายพลังของหลินเจ้าอย่างน้อยก็ขั้นสร้างฐานขึ้นไป ดูท่าต้องใช้ผลึกส่งเสียงนั่นแล้วสินะ
ยินดีต้อนรับคุณชายชู หลินเจ้าไม่ได้มาต้อนรับโปรดอภัยด้วย
iQIYI.